ครึ่งหนึ่งไหมได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งไหม
นะ จ้ะ
มันเหลือจะครึ่งหนึ่งไหมมันได้จะครึ่งหนึ่งไหม
อ๋อ
จากที่มันแข็งมันอ่อนลงมั้งไหม
อ่อนอ่อนลงแล้ว
สักครึ่งสักครึ่งหนึ่ง
เกือบ
เขาเอ็กซเรย์แล้วก็ดูกห่างอะฮะ
เกือบครึ่งหรือถึงครึ่งเลย
อันนี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจัด
อืม กระดูกคอด้วยเหรอ
มันจัดมันเองคือมันจัดมันเอง
ฮะ
อ๋อ
คือเราไม่ต้องจัดหรอกมันเขาจัดเอง
อ๋อ เขาจัดเอง จัดให้เป็นปกติ
ครับ
ปกติคือแข็งเลยนะฮะคอแข็งเลยเหรอครับ
คอแข็งคอแข็งแล้วก็
มันออกเดี๋ยว
ปวด
ยังไม่ได้
เตะเตะเตะให้อาจารย์ไตดูหน่อยมะเตะขาหน่อย
เตะได้ อ่า เตะขาน่ะโอ้
เตะเตะเตะเหมือนที่ปู่บอกอ่ะ
โอ้ <laughs> โอ้
เออ
<laughs> อ่าเชิญเชิญ
ดีกว่าเก่าเยอะฮะ
โอ้ ดีกว่าเก่าเยอะเลยโอ้ดีใจดีใจ
ตัวปอดนี่จะดีนะจะดีด้วย
ปอดปอดแม่เป็นพังผืดฮะปู่
ถ้ามันจะดีขึ้น
ที่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเป็นพังผืดไงหมอเขาไม่รักษา
คือ ว่ามันจะอยู่อย่างนี้คือมันจะไม่
เขากลัว
รู้สึกว่ามันแน่นกว่าเก่า
รู้สึกว่าขามันแน่นได้กับเก่าไหม
มันมั่นกว่าเก่าไหมครับ
รู้สึกว่าขามันแน่นกว่าเก่าไหม
รู้สึกว่ายังไง
ขาช่วงเนี้ย
มันปิดนะ
ช่วงเนี้ย ที่มันหักอะ
ตรงที่เป็นเนี่ยตรงที่เป็นนะ เอาตรงที่เป็น
รู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่า
เอานั่งลงนั่งเปล่า เดี๋ยวเป่าหลายครั้งนะ
นะ
เป่าหลายครั้ง
เคสนี้เป็นอะไรนะคุณแม่เป็นอะไรนะ
กระดูกแตก
สะโพกหักค่ะ
กระดูกสะโพกหัก
หักเลย
หักเลยเหรอ
หักเลยค่ะเพราะว่า
หัก
อ๋อ
เขาล้ม
อ๋อเป็นนานหรือยังครับ
ค่ะ
ฮะเป็น
ประมาณเดือนกุมภาวันที่1
เ
กลุ่ม
กุมภาปีนี้ค่ะ
โอ้
ดี๋ยวก็ติดครับ
เกือบปีแล้ว
อันนี้เป่าแล้ว
เขาเริ่มติดแล้วค่ะเพียงแต่ว่า
อืม
เขาแบบเพียงคือขามันไม่ต่อมันเลยขาไม่เท่ากันอ่ะข้างมันก็จะ
อืม
นั่นอีกข้างจะสั้น
แต่ถ้าเดินมากๆก็ปวดนะคะ
อ๋อ
ข้างมันจะสั้น
มันจะดีขึ้นครับคือว่า
สะโพกกระดูกสะโพก
ความที่มันไม่ได้ต่อแล้วพอมันหักใช่ไหมคะ
อ่า
ฮะ
มันก็แบบ
ครับ
คือบางทีครั้งเดียวนี่มันจะ
อืม
ก่อนนี้ทำไม่ได้เลย
ก็อย่างนี้เห็นอย่างนี้ก็เหมือนต่ออายุได้3-5 ปี
ฮะ
แต่ว่า มันจะคล้ายๆว่าถ้าไม่เคลื่อนเลยมันจะเสื่อมเลย แต่ว่าถ้าเราเดินบ้างอะไรบ้างเสื่อมเหมือนกันแต่เสื่อมน้อย หมายความว่ามันเสื่อม5มันก็ ตอนเรา อาจจะเสื่อมแค่วันละหนึ่งวันละหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ฮะ
แต่อันไม่เสื่อมไม่มี ทุกคนก็เสื่อมหมด อยู่ไปวันหนึ่งก็ขาดไปวันหนึ่งหายไปแล้ววันหนึ่งพรุ่งนี้ก็หายไปอีกวัน หายไปแล้ว แต่ไม่รู้มันเราได้เราเอาเท่าไหร่
เมื่อก่อนทำไม่ได้แล้วคุณแม่
อะ
ทำอย่างนี้ได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
ทำไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวทำได้
อืม
ทำไม่ได้
เพิ่ง
เดี๋ยวทำให้รอบนึง
กี่ปีแล้วล่ะที่ไม่ได้เตะอย่างเงี้ย
เพิ่งเป็นเดือนกุมภานี่เพิ่ง
เก้า 8 ปี
อ๋อ
ไปแต่ของยังอยู่คามืออย่างเงี้ย
9 ปีแล้วอะ
แก้วไม่แตกแต่ว่าตัวเองล้ม
<laughs>
ล้มสะโพกลง
โอ้โห
พ่อยังอยู่ไหม
ฮะเสียไปแล้ว
อืม
เพิ่งจะมา เลื่อนจากโต๊ะเนี่ยเนาะ ตกลงไป
เพิ่งจะมาลื่น
จะหายอ่ะ
อืมอืม
ใจ 2-3 วันแหละ เพราะคล้ายๆมันโดนนี่แล้วก็เบาหน่อย
อืม
ขา ค่อยๆยกขา มันทำให้ เอ่อ ไม่ค่อยชาเบาลง
เบาชา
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 ผมตามันไม่
ไม่ค่อยชา
อ๋อ
ก็เลือดมันเดิน
เลือดมันเดินใช่ไหม